เข้ากันนะคะ พริกนะคะใส่ไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดผักบุ้งนะคะไวไหมคะทุกคน ถ้าผัดนานกว่านี้เดี๋ยวผักบุ้งจะเหนียวจะไม่น่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้ง อีกหนึ่งเมนูอร่อยค่ะ ไปร้านข้าวต้มนะคะ ทุกคนก็จะสั่งนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดง แต่วันนี้ป้าเล็กจะผัดผักบุ้งน้ำมันหอยธรรมดาค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูง่ายๆ แต่อร่อยกันค่ะ ผัดผักบุ้งนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งช่วงต้นแก่ๆนะคะป้าเล็กก็จะผ่าแบบนี้นะคะ จะทำให้เขาสุกง่ายแล้วก็จะกรอบอร่อยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นยอดอ่อนของผักบุ้งนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตัดท่อนแล้วก็ผ่านะคะทุกคน เครื่องปรุงนะคะก็จะมีซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายค่ะ กระเทียม พริก วันนี้ป้าเล็กใช้แค่ 2 เม็ด ใครทานเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะ เราก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดนะคะ กระทะตั้งไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมผัดค่ะ เมนูนี้นะคะทุกคนจะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ใช้เวลาทำเพียงนิดเดียวนะคะ กระเทียมค่ะ บุ้งนะคะใส่ไปเลยค่ะ ไฟต้องแรงนะคะทุกคน ใส่น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พริกนะคะใส่ไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดผักบุ้งนะคะไวไหมคะทุกคน ถ้าผัดนานกว่านี้เดี๋ยวผักบุ้งจะเหนียวจะไม่น่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งฝีมือป้าเล็กนะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าอยู่ในร้านข้าวต้มจานนี้ก็หลายตังค์นะคะ จานนี้ป้าเล็กลงทุนแค่ 10 บาทเองค่ะ